สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะตอนบ่ายนี้มาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กับคุณครูก้อยนะคะซึ่งเป็นสัปดาห์ที่สิบเจ็ดแล้วที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะมีชื่อว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตหรือชื่อเรียกสั้นๆว่าติมอร์ตะวันออก เมืองหลวงชื่อดิลีนะคะอันนี้คือรูปธงชาติของติมอร์ตะวันออกนะคะธงก็จะมีสามสีคือสีแดง สีเหลืองสีดำแล้วก็ตราสัญลักษณ์ดาวห้าแฉกนะคะความเป็นมาของทางประวัติศาสตร์ของประเทศติมอร์ตะวันออกนะคะก็คือเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสนะคะในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะติมอร์ตะวันออกได้รับเอกราชจากโปรตุเกสต่อมาอินโดนีเซียเข้าครอบครองและ และผนวกเข้าเป็นจังหวัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของอินโดนีเซียติมอร์เลสเตแยกตัวออกจากอินโดนีเซียโดยมีสหประชาชาติคอยดูแลและให้ความช่วยช่วยเหลือนะคะ ภายหลังที่ชาวติมอร์เลสเตได้ถูกรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยปราบปรามอย่างรุนแรงรัฐบาลอินโดนีเซียก็ได้ยินยอมให้ติมอร์เนี่ยเลสเตเนี่ยแยกตัวเป็นเอกราชเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั่นเอง นะคะมาดูเรื่องของการเมืองการปกครองนะคะการปกครองของประเทศนะคะเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐโดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะคะประมุขนะคะและก็มีหัวหน้าฝ่ายบริหารนะคะด้านเศรษฐกิจของติมอร์ตะวันออกก็คือการพึ่งพาทางการเกษตรภายในประเทศนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติของเขาก็คือน้ำมันดิบแล้วก็ก๊าซธรรมชาติเป็นหลักเลยนะคะการลงทุนในติมอร์เลสเตที่สำคัญก็คือไร่กาแฟก็เหมือน ประเทศไทยนะคะไร่กาแฟของเราก็จะอยู่ทางภาคเหนือใช่ไหมคะแล้วก็การประมงนะคะถ้าเทียบกับประเทศไทยก็คือฝั่งภาคใต้ใช่ไหมคะธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ ทีนี้ด้านสังคมและวัฒนธรรมของติมอร์ตะวันออกเนี่ยคนที่เนี่ยจะมีหลากหลายเชื้อชาตินะคะก็นอกจากมีชาวพื้นเมืองติมอร์แล้วก็ยังมีชาวอินโดนีเซียนะคะเพราะว่าแยกตัวออกจากอินโดนีเซียนะคะแล้วก็ชาวพื้นเมืองอื่นๆนะคะดูลักษณะของการแต่งกายของชนเผ่าพื้นเมืองก็จากรูปภาพนี้นะคะ ทีนี้เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของติมอร์ตะวันออกนะคะได้รับอิทธิพลจากตะวันตกซะส่วนใหญ่ก็คือประเทศโปรตุเกสถูกต้องไหมคะในด้านภาษาและการนับ นับถือศาสนาส่วนใหญ่จะเป็นศาสนาคริสต์นะคะเป็นวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมโปรตุเกสแล้วก็วัฒนธรรมพื้นเมืองนะคะในหมู่เกาะใกล้เคียงเนี่ยที่ได้รับอิทธิพลนะคะก็จะมีการนับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนหนึ่งนะคะภาษาที่ใช้นะคะคือภาษาโปรตุเกสภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาพื้นเมืองของติมอร์ตะวันออกนะคะศาสนาประจำชาติคือศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิกนะคะ เอาละค่ะทีนี้ เมื่อประเทศเพื่อนบ้านประเทศสุดท้ายจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูก็จะยกตัวอย่างความเหมือนและก็ความแตกต่างของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่ามีลักษณะที่เหมือนกันและมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะคะมาดูเรื่องของการปกครองนะคะถ้ามีการปกครอง แบบระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็จะมีอยู่สามประเทศนะคะก็คือไทยกัมพูชาแล้วก็มาเลเซียส่วนระบอบประชาธิปไตยโดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะคะแล้วก็เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารก็จะมีสามประเทศก็คือเมียนมานะคะอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ส่วนระบอบประชาธิปไตยโดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารก็จะมีสิงคโปร์กับติมอร์เลสเตนะคะอันนี้คือด้านของการปกปกครองนะคะ ต่อไปด้านปกครองแบบระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็จะมีประเทศบรูไน ส่วนระบอบสังคมนิยมก็จะเวียดนามแล้วก็ลาวนะคะมาดูด้านเศรษฐกิจบ้างประเทศที่จะต้องพึ่งพาด้านการเกษตรเป็นหลักนะคะก็จะมีเมียนมา มีลาวมีกัมพูชามีติมอร์เลสเตนะคะประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมมากก็คือสิงคโปร์นะคะต่อด้วยมาเลเซียแล้วก็บรูไนส่วนด้านการเกษตรเป็นพื้นฐานเศรษฐกิจและมีการพัฒนาในภาคอุตสาหกรรมก็คืออยู่ในประเทศที่ มีภาคอุตสาหกรรมในการพัฒนาก็มีไทยมีเวียดนามมีอินโดนีเซียแล้วก็มีฟิลิปปินส์นะคะ มาดูด้านทรัพยากรธรรมชาติบ้างประเทศที่มีแร่ดีบุกมากก็จะมีมาเลเซียมีไทยมีอินโดนีเซียส่วนประเทศที่ปลูกปาล์มน้ำมันมากก็จะมีมาเลเซียมีอินโดนีเซียมีฟิลิปปินส์แล้วก็มีไทยประเทศที่มีผลิตการผลิตข้าวได้มากก็คือไทยมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เวียดนามแล้วก็ลาว นะคะ ประเทศที่ปลูกยางพารามากก็คือมาเลเซียแล้วก็มาเป็นไทยแล้วก็อินโดนีเซียประเทศที่มีทรัพยากรป่าไม้มากโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเป็นประเทศลาวนะคะ ลาวเมียนมากัมพูชาและอินโดนีเซียแสดงว่าประเทศไทยนี่ไม่ไม่ติดเลยนะคะประเทศที่มีน้ำมันมากก็คือบรูไนนะคะมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซีย นะคะมาดูด้านสังคมและวัฒนธรรมนะคะรับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอินเดียนะคะไทยกัมพูชาลาวเมียนมาได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมจีนนะคะก็จะเป็นเวียดนามนะคะ มาดูต่อค่ะได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมอินเดียต่อมาก็ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอิสลามก็จะมีมาเลเซียอินโดนีเซียบรูไน ทีนี้มาดูว่ารับ วัฒนธรรมทางชาติตะวันตกนะคะชาติตะวันตกเคยปกครองมานานก็จะมีประเทศฟิลิปปินส์มีติมอร์เลสเตนะคะสองประเทศนี้ เอาละค่ะอันนี้คือความแตกต่างนะคะคุณครูได้เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ดูนะคะนักเรียนก็ทำใบงานใบสุดท้ายของประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศอะไรคะติมอร์เลสเตนะคะหรือติมอร์ตะวันออกนะคะให้นักเรียนวิเคราะห์และสรุปนะเป็น mind mapping นะคะด้านเศรษฐกิจของติมอร์เลสเตนะคะด้านสังคมด้านการปกครองด้านเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมแล้วก็ด้านภาษานะคะแล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับสัปดาห์นี้บ๊ายบายนักเรียนทุกคนค่ะ
Stop!